ลุงเต่าคะ ถ้าในอนาคต คนเราไม่ต้องพูดกันด้วยคำอีกต่อไป เราจะสื่อสารกันยังไงคะ
น้องนกเอ๋ย มีวันที่จะมาถึง วันที่คำพูดจะกลายเป็นของโบราณ มนุษย์จะไม่ใช้เสียงเพื่อสื่อความหมายอีกต่อไป แต่จะใช้สนามพลังงานแห่งความรู้สึก สื่อสารตรงจากใจสู่ใจ
แล้วถ้าเราโกหก จะยังมีคนเชื่อไหมคะ
ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะเมื่อเราสื่อสารด้วยพลังงานตรงจากความรู้สึกจริง ไม่มีอะไรซ่อนได้ ความเศร้า ความกลัว ความรัก จะกลายเป็นภาษาที่ใครๆก็อ่านออก และบางครั้ง ความรู้สึกที่เราไม่เคยกล้าเอ่ย ก็จะถูกส่งออกไป โดยที่เราไม่รู้ตัว
มันฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะลุงเต่า
ใช่ แต่มันก็เป็นความจริงใจที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเป็นมา เพราะในโลกที่ไม่มีคำพูด เราจะต้องยอมรับกันทั้งที่ยังเจ็บ และเรียนรู้จะฟังกันด้วยใจ ไม่ใช่หู เมื่อความรู้สึกเริ่มมีเสียงเป็นของตัวเอง ความจริงในใจเราก็จะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป